ครับคลิปวิดีโอนี้พอดีกำลังจะแพ็คของส่งลูกค้านะครับ ก็เลยถือโอกาสรีวิวสินค้านะครับ วิธีการใช้งานให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายแบบคาดหัวนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีอยู่สามชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟฉายแล้วก็ชุดชาร์จนะครับ เป็นชาร์จไฟบ้านแล้วก็ชาร์จตัวนี้เป็น ที่จุดบุหรี่รถยนต์นะครับ มาดูที่ตัวไฟฉายนะครับ ตรงนี้ เป็น รูสำหรับชาร์จนะครับ ก็เวลาชาร์จเสร็จก็อุดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้สามารถปรับมุมเอียงได้นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ หมุนซูมที่คออย่างนี้นะครับ ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ชาร์จได้ซูมได้นะครับ ผมไฟ แอล อี ดี สว่าง ตัวนี้ไฟคาดหัวนะครับ ตรงนี้เป็นแนวด้านข้าง ของหัว ตัวนี้แนวด้านบนนะครับ สามารถปรับ นะครับ ปรับยืดได้หดได้นะครับสำหรับหัวเล็กใหญ่ ด้านข้างนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ สายนิ่มนะครับ ใส่สบายตัวนี้ เอ่อ เดี๋ยวมาดูวิธีการชาร์จก่อนนะครับ ง่ายๆเลยก็คือดึงจุกยางตัวนี้ออก พอดีมีลูกค้าถามมานะให้รีวิวให้ดูหน่อย ก็แพ็คของปุ๊บก็ test แล้วก็รีวิวให้ดูในตัวเลยนะครับ เราก็ลองเสียบดูนะครับ ที่ชาร์จเสียบเข้าไปรูนี้ ปึ๊บนะครับนะไฟไฟมันจะวิ่งย้อนไปที่ชาร์จนะครับ สีเขียวอย่างนี้แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับ ก็ลองเสียบดูนะครับ ปึ๊บ มันจะเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ สีแดงอย่างนี้แสดงว่าแบตเตอรี่อ่อนอยู่นะครับ ถ้าเกิดมันเต็มปุ๊บ มันก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ แต่ต้องต้องชาร์จอยู่นะครับ ต้องเสียบเสียบอยู่ เสียบจนกว่าไฟตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวแสดงว่าเต็มแล้วนะครับ ก็ให้เราถอดออก แล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับ วิธีใช้งานครับ ไฟจะมีสาม step สว่างมาก สว่างน้อย แล้วก็กระพริบนะครับ ก็กดที่ตรงนี้นะครับสำหรับเลือกโหมด เดี๋ยวผมจะ ลองเล่นให้ดู นะครับ ตรงนี้เป็นสว่างมาก สว่างน้อย แล้วก็กระพริบนะครับผม นะฮะ ตอนนี้ test อยู่นะมีมีแสงไฟ สำหรับฉายให้มัน สว่างสว่างนะครับ ถ้าเกิดตอนมืดเนี่ยมันจะสว่างมากเพราะมันเป็นไฟ แอล อี ดี Super Bright นะครับ พวกนี้ ความสว่างไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ เอ่อ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะไป test หน้างานตอนกลางคืนให้ดูจริงๆนะครับ ว่า ความกว้างความแคบแล้วก็ความไกลความสว่างมันจะเป็นยังไงครับ ตัวนี้ก็ test วิธีการใช้งานวิธีการชาร์จให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่า มันชาร์จอย่างนี้ปรับโหมด ปรับมุมเอียงอย่างนี้ ปุ่มตรงนี้ไว้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้สำหรับชาร์จ หมุนซูม ปรับซูมตรงนี้นะครับ สายก็ปรับระดับได้อะไรประมาณนี้นะฮะให้ให้รู้วิธีการใช้งาน เดี๋ยวผมก็จะ test สองตัวนี้ส่งลูกค้าไปนะครับ ผมขายอยู่ตัวละสามร้อยนะครับผม ก็ใครสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อที่ Line ไอ ดี นี้นะครับ at x m h ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง s นะครับ ถ้าโทรมาผมไม่ได้รับสายต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ บางทีทำงานจะรับสายไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สั้นๆเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม